รายงานสรุปผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอบ้านหมี่ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง การประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษากศน.รูปแบบออนแอร์และออนไลน์ ในระหว่างวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูกศน.ตำบล ได้ประเมินการรู้หนังสือของนักศึกษากศน.ทั้ง ยี่สิบสอง ตำบล ณ กศน.ตำบลทั้ง ยี่สิบสอง แห่งในอำเภอบ้านหมี่ สอง วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอบ้านหมี่ นำประธานองค์กรนักศึกษา เข้าร่วมโครงการ ประชุมองค์กรนักศึกษากศน.จังหวัดลพบุรี ในการนี้ ประธานองค์กรนักศึกษากศน.อำเภอบ้านหมี่ ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่ง ประธานองค์กรนักศึกษากศน.จังหวัดลพบุรี ณ สำนักงานกศน.จังหวัดลพบุรี สาม วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอบ้านหมี่ จัดโครงการกิจกรรม ไวโซน สถานศึกษากศน.ปลอดสารเสพติด ณ โซนคนในเมือง โซนทุ่งรวงทอง โซนเมืองผ้ามัดหมี่ โซนชลาลัย โซนพฤกษาพันธุ์ สี่ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอบ้านหมี่ จัดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพ เพื่อการมีงานทำของนักศึกษา ณ กศน.อำเภอบ้านหมี่ ห้า วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอบ้านหมี่ จัดโครงการปลุกจิตสำนึก ความรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ณ โซนคนในเมือง โซนทุ่งรวงทอง โซนเมืองผ้ามัดหมี่ โซนชลาลัย โซนพฤกษาพันธุ์ งานการศึกษาต่อเนื่อง หนึ่ง วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอบ้านหมี่ ได้คัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้า บริการ กศน.ดีเด่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอบ้านหมี่ สอง ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอบ้านหมี่ จัดงาน สัปดาห์สร้างสุข กศน.สร้างงาน สร้างอาชีพ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ ให้แด่ประชาชน โดยมีการจัดฝึกอาชีพระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำขนมไทย ทั้งหมด แปด ชนิด จำนวน ยี่สิบสี่ กลุ่ม ผู้ฝึกอาชีพทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ คน ณ พื้นที่ดำเนินการทั้ง ยี่สิบสอง ตำบล ในอำเภอบ้านหมี่ งานการศึกษาตามอัธยาศัย หนึ่ง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอบ้านหมี่ จัดกิจกรรม จัดสร้างแหล่งเรียนรู้ในระดับตำบล ผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ทั้ง สิบสาม ตำบล โดยมีการจัดโครงการต่างๆ จำนวน หก โครงการ ดังนี้ โครงการส่งเสริมการอ่านในยุคดิจิทัล ของกศน.ตำบลบ้านทราย โครงการส่งเสริมความใฝ่รู้ มุ่งสร้างสังคมรักการอ่าน ของกศน.ตำบลพลทอง กศน.ตำบลหนองไทรขาว โครงการส่งเสริมการอ่าน และพัฒนาบ้านหนังสือชุมชน ของกศน.ตำบลสนามแจง โครงการเรียนรู้โลกด้วยการอ่าน สู่บ้านหนังสือชุมชน ของกศน.ตำบลสายห้วยแก้ว กศน.ตำบลบางพึ่ง กศน.ตำบลมหาสอน โครงการส่งเสริมการอ่าน สู่บ้านหนังสือชุมชน ของกศน.ตำบลหินปัก กศน.ตำบลภูคา กศน.ตำบลหนองเมือง โครงการส่งเสริมการอ่าน และพัฒนาการคิดอย่างสร้างสรรค์ ของกศน.ตำบลไผ่ใหญ่ กศน.ตำบลบางขาม กศน.ตำบลบ้านชี สอง ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านหมี่ ได้จัดกิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมแนะนำหนังสือใหม่ กิจกรรมมอบหนังสือให้แก่บ้านหนังสือชุมชน ตำบลสายห้วยแก้ว และตำบลสนามแจง กิจกรรมให้ความรู้เรื่องวันคริสต์มาส และนำนักศึกษาจัดบอร์ดในวันคริสต์มาส กิจกรรมระบายสีและประดิษฐ์โมเดลต้นคริสต์มาสให้แก่เด็กและเยาวชน กิจกรรมชวนเชิญเด็กและเยาวชนที่มาใช้บริการร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา งานภาคีเครือข่าย ในระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอบ้านหมี่ จัดการอบรมอาสาสมัครกศน.อำเภอบ้านหมี่ ณ โซนคนในเมือง โซนทุ่งรวงทอง โซนเมืองผ้ามัดหมี่ โซนชลาลัย โซนพฤกษาพันธุ์ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า กศน.อำเภอบ้านหมี่ ร่วมรับชมรายการพิเศษ พิธีเปิดงาน สัปดาห์สร้างสุข กศน.สร้างงาน สร้างอาชีพ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ผ่านสื่อออนไลน์ Facebook Live อี ที วี Channel ณ สนามหญ้าหน้าอาคารสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า กศน.อำเภอบ้านหมี่ แสดงความจงรักภักดี ร่วมกันลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว ณ กศน.อำเภอบ้านหมี่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักศึกษากศน.อำเภอบ้านหมี่ แสดงความจงรักภักดี โดยได้เดินทางมาลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว ณ กศน.อำเภอบ้านหมี่ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า กศน.อำเภอบ้านหมี่ แสดงความจงรักภักดี ร่วมกันสวดมนต์ บทสวดโพชังคปริต ถวายสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว และร่วมกันลงนามถวายพระพร ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านหมี่ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะครูกศน.อำเภอบ้านหมี่ จำนวน สาม ท่าน เข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาบุคลากร ด้านการประชาสัมพันธ์เทมเพลต ณ สำนักงานกศน.จังหวัดลพบุรี วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวแทนคณะครูกศน.อำเภอบ้านหมี่ เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ณ วัดกันทลีพนาราม ตำบลบ้านกล้วย ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอบ้านหมี่ จัดโครงการ ประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนการดำเนินงาน การศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้กับคณะครูกศน.อำเภอบ้านหมี่ ณ รุ้งทองรีสอร์ท ตำบลชอนม่วง วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอบ้านหมี่ ให้การต้อนรับ นายพรชัยเพ็ญสุด ปลัดอาวุโส รักษาราชการแทนนายอำเภอบ้านหมี่ ได้เดินทางมาเยี่ยมเยือน ในโอกาสที่เดินทางมารับตำแหน่ง ปลัดอาวุโสอำเภอบ้านหมี่ พร้อมทั้งร่วมลงนามถวายพระพร แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ณ กศน.อำเภอบ้านหมี่ วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูกศน.อำเภอบ้านหมี่ ร่วมกันอวยพร และสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แด่นางเยาวลักษณ์ป้อมพกันสวัสดิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านหมี่ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอบ้านหมี่ ในระหว่างวันที่ ห้าถึงหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการและข้าราชการครูกศน.อำเภอบ้านหมี่ เข้าร่วมโครงการ อบรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการประเมิน ตำแหน่งและวิทยาฐานะ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ณ สำนักงานกศน.จังหวัดลพบุรี การดำเนินงานของกศน.อำเภอบ้านหมี่ ได้ดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานกศน.จังหวัดลพบุรี โดยเน้นย้ำและคำนึงถึงกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับประชาชนในทุกกิจกรรม ภายใต้มาตรการ การป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ติดตามข่าวสาร รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก กศน.อำเภอบ้านหมี่ เว็บไซต์ กศน.อำเภอบ้านหมี่ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านหมี่ เอ็น เอฟ อี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช